ไปไว้ไว้ใน YouTube
อืม
ไปเลยได้ตลอดเลย
เขียวชอุ่มเลย คลองคลอง
ไปเลยมั่งมั่งหนอรู้ดิเนาะ
บรรยายบรรยายด้วยล่ะ
ครับ
บรรยายบรรยาย
บรรยายด้วย
สันใจชแนล
ตั้งใจ
เออไปเลยเลย
มี
บรรยายด้วยบรรยายด้วย
นะ
นี่คือริมคลองนะคะ ริมคลองที่ควนโดน
จังหวัดสตูล
จังหวัดสตูล สมัยเล็กๆก็มาเล่นน้ำคลองที่เนี่ยค่ะ
เออ
เดินมาสมัยอยู่ทักเจ็ดปีแปดปีประมาณนั้น
เออ
มามาเรียนอัลกุรอาน
เออ
แต่ไม่ไม่เรียนมาเล่นน้ำคลอง <laughs> เลยจบก่อนกำหนด
เออ
อ่านก็ไม่ออกเหมือนเดิม
เออ เออ
<laughs> นี่ตอนนี้มาทบทวนความหลัง
เออ
เขียวชอุ่มสวย
เดี๋ยวจู
สวยใช่ไหมคะ เป็นสวนผลไม้ทั้งหมดเลย มีเงาะ มีทุเรียน มีกระท้อน กระท้อนของดีเมืองสตูลอร่อยมาก กระท้อนปุยฝ้ายอร่อยที่สุด
แบบนี้ต้องชิม
เออ
อืม ทุเรียนอะไรอีกนะ
เออ
ลองกองมีหมด
เออ
เป็นสวนผลไม้ทั้งทั้งทั้งหมู่บ้านเขาเลยอะค่ะ
กล้องกล้องกล้องส่องข้างหน้ามั้งกล้องส่องข้างหน้าด้วย
ข้างหน้า ข้างหน้า
ส่องข้างหน้าเออ ส่องข้างหน้าเออ
วันนี้มากับ มา มากับหลานลุดดีน ลุดดีนเป็นคนขับ
อะไรนะ โซเฟอร์ใหญ่
โชเฟอร์ใหญ่ พาทัวร์
ป่าตัว
ควนโดนทัวร์ ควนโดนซิตี้ทัวร์
มันโดน
โตหวาด้วย
ตัวหวาน
โตหวานั่งหน้า
ตัวหวานข้างหน้าเลยเออ
แล้วก็นั่งหลัง
เออตัว ตัวหวานแล้วก็ตัวตัวสู
ไหนฮะ กลับเดี๋ยวนี้อันนี้ไหม
ตัวสู
น่าจะอันนี้
เออ ตัวสู
ใช่ไหม
ที่กล้องที่กล้องกลับไป อ่ะไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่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 
อ่าวันนี้ด้วยกันนะนะ
อ่า
อ้าวมาเรานั่งข้างหลัง
ตัวตัวสูตัวสูกับโตโตภรรยาสู ภรรยาสุดาก็
เรียก
แวะ
สูสันกัน
แวะมาเขาเรียกว่าสะพานเคียน ตำบลสะพานเคียนอำเภอควนโดนนะ ยินบรรยากาศ มาชมบรรยากาศเก่าๆ
ริมคลอง
ที่เราเด็กๆเคยมาเล่นน้ำ ฝันเหลี่ยมด้วยกัน
<laughs> ขี่ควายด้วย
ขี่ควายด้วยกัน
นุคลอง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 
เออ เออเออจ้าจ้า
คลอง คลองน้ำแห้งแล้วตอนนี้
เออ
มีร้านกาแฟริมคลองด้วย
เออ เออ
ลงมาลงมา
ถ้ามาหน้าผลไม้นี่ผลไม้จะเยอะเลย
หนูมันจะหนู
เออ
แล้วก็ปลอดสารพิษนะที่นี่
เออ
เป็นหมู่บ้านที่เขารณรงค์เรื่องขยะ ไม่มีขยะด้วย
อืม
การเป็นเป็นเป็นตัวอย่างของประเทศเลยนั่น
อืมอืมนั่นนะ
ค่ะของคอนโดนตัวอย่างของประเทศเลย
โอ้
เอ่อการจัดเก็บขยะอย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่มีขยะเลยในพวกเราสังเกตดูนะ
เออใช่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 
สังเกตดูนะ อืม
ใช่ใช่ใช่
เขาจะเก็บเกลี้ยงหมดเลย เขาแยกขยะชัดเจนหมดเลย เป็นเป็นต้นแบบของประเทศไทยเลย
อืมอืมอืม
อืมคลอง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 
ไปไปไปเดิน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 เอ ควนโดนซิตี้นั่นเรื่องราวเก่า
มาบ้านนี้เลยกว่า
อ๋อมันสวยแล้ว
อ่าเดี๋ยววันนี้จะช่วย
วันนี้ก็ทำไม่
บ้านริมคลอง
อ่าวันเคย
ๆบ้านริมคลองโอ้
โอ้นี่เลย
บ้านไก่มัน บ้านริมคลอง
บ้านริมคลอง
โอ้อันนี้กันนั่นเลยเนาะ
อืม
นี่มาตั้งมันมา
กันไอ้นั่นเลย
เขื่อนเขื่อนทำกำแพง
ตั้งบ้าน
น้ำขึ้นแล้วดูละ
กันเนาะ
น้ำขึ้นใช่ไหมเวลาน้ำขึ้นใช่ไหม
น้ำนู้นขึ้นนู้นเลย
สงสัยใหญ่
อ๋อ
เวลานั้น
ใหญ่ดินพังนะ
เออ โอ้ร้านโกปี้
กูปี้ริมคลอง
เออ โอ้เพื่อนเราอยู่ตรงไหนผู้ใหญ่บ้านนี่มันเล่นเล่นในในกลุ่ม โรงคาราโอเกะมันในบ้านมัน
แถวเนี้ย
อืม
เออ มันเบรมันมันเฉียนหัวไอ้เฉียนเนื้อกินกันไอ้ใกล้กินใกล้กัน
ไปอยู่นู่นเลยของนู่นเลยไปของ
เออ
ไม่
แต่เอาบันจ้อนู่นเอาบันจ้อนู่นมาเนาะ
เออเออเออ
อ่า
ไม่ไปตอนนี้อ่ะ
ไม่
อันนี้ไปตอนนี้แล้วกันเจ้า
ไปเลยเอาไปไปไป
เออเออ
ไปไปไป
อ๋อนี่ไม่มีผ่านเดียวผ่านเดียวกันเออผ่านนี่
ไปเรื่อย
เออผ่านเฉยเลยนะ
ผ่านนี่ผ่านนี่ผ่านนี่
นี่ผ่านนี่ผ่านเกียนใช่ไหม
นี่ผ่านเทียน
นี่ตะวันเกียร์
อ่า
อันนี้เกียร์หมู่หนึ่งนี่
บ้าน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 
แต่ว่าบนป่านนี้หมู่ร่องไง
ๆอ่า
เออ ไม่วันนี้ได้ตรงไปมันถึงก่อยเลี้ยวเลี้ยวรถได้ไหมเลี้ยวรถได้
นั่นแหละคลองเคียน
ไม้แล้วมันเข้าไปตอนนี้จึงมันไปริม
มันก็เวียนออกกัน
อ๋
คลองนู้นไป
ก็แล้ว
ริมคลองนั่น
หลัวปันจ้อ
อ
เลย
อ่าคลองสองคลองสองดู
อ่า
อ่าคลองคลองอ่าคลองคลอง
คลองหน่อยมาม่าลองดูคลองหน่อย เอา
เอาตัวสั่นตื้อเลย
นี่แหละของ
คลองน้ำเองเลย
นี่เลย
ของฟันเหลี่ยมนี่แหละเออ ของฟันเหลี่ยมนี่แหละ อ่านี่ลาดบาว
อ่านี่เลี้ยวเลี้ยว
ลาดบาวก็เลี้ยวซ้าย
อะไรอ่ะ อ่า
เพื่อจะไปเจอมัสยิดสะพานเคียน
อ่า มัสยิดนี้แหละที่มาเรียน
เออ มาเรียน
มาเรียนอัลกุรอาน
มาเรียนกุรอาน
จบก่อนกำหนด
เออนี่นี่
อ่านั่นน้ำโคลงอยู่เล่นเดินนะอืม
นี่เข้าเข้า อ๋อนี่กันดูดูดิ เออ
ในคลองจะสวย
เออคลองเลยดูคลองหน่อยดูคลองหน่อย
เล่นน้ำได้นะ อ่านั่นเลยดูโน่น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 ้
ไม่ดู โอ
นี่แหละ
โอ
เวลามันเต็มมันเต็มมันหนาวมัน
้นี่สุดยอดเลย
อืม
อืมเยี่ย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 ม
ในไทยมัสยิดหลายแล้วค่ะ
เอาถ่ายมัสยิดบัตรเขียนหน่อย
ด้านเราเลยนะเราเราค่ายโก้กัน
อ๋อ เออ เออ
มันไม่ได้ค่ายบางมามันน้ำมัน
พอดีเอ่อ
ค่ายมัน
เออ
รุดินสโลฮิตไทยไทยไปเดี๋ยวใจ
สโลสโล นี่คือเอ่อมัสยิดสะพานเคียน
อยากรวยไหมมานุอยากรวยไหมนุ
เก่าแก่เก่าแก่
เออ
เดี๋ยวอยาก
เออ
โอเค
รวยไหมนุกรวยแต่ที่เจอแต่ไม่เจอกระดับ
เออเออเออ
อืม
เลย
นี่
อืม
เอาขึ้นกล้วยแล้วก็
อ๋อ
เดี๋ยวไปเซ็นเลย
จุ่มนะ
อืม
ไปแวะไปแวะไปแวะก่อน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 
อืม
การก็แล้ว
อืมกล้วยก็มีเยอะแยะโอ้โหกล้วยสวยๆแล้ว
เอาไหมหลานกินไหม
ไม่เอาไม่เอาเอ็ม
อิ่ม
ผักเอ็มหรือกี่กรานนะเอาเอาทางนั้นคลองอยู่แต่นั้นละ
เออขี้กัน มาแล้ว
เวียนริมคลองวันนี้
ของฟันเหลี่ยมอีกแล้ว ของฟันเหลี่ยมอีกแล้ว
ปรับนักว่าไงวะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนั่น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 ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้
อืมมันเป็นนั่นนะดูหลังนู้นผลไม้เอนี่มังคุด
อืม
อืมอะไรนะ
โอ้นี่
นี่เลยบ้านในตวนมานี่เลยบ้านตวน
แก้วมังกรเนาะ
นี่บ้านคนเหรอ
อ่า
โอ้
อืม
โอ้ โอ้ไม่ว่ะ
อืม
นุ่นใบเนาะ
ได้หมดเลย
เออเดินก็ได้วิ่งก็ได้นี่มันเล่นว่า
อืม
ดูได้ดูไปถึงอำเภอก่อนโดนมันก็ได้ดูนี่
ใครเล่นเนาะ เออ โอ้เวลาหน้าเดินดีว่ะนะเออ
เดินแล้วแค่นี้ก็เดินแล้ว
นั่นเลย
มานี่เดินไม่โหลดเลย
เออ
เหนื่อย
เวลามาเดินมาเดินใครเวลา
มาเดินกับเพื่อนเท่าคนตั้งคน
เออ
ครูเดินกับเพื่อนครูด้วยเพื่อนครู
โอ
ค้รูบ้านบ้านก็ไม่เดินด้วย ไปหลบกับเขาเสียแล้วล่ะ
เรา เราไปแล้ว เออ
เดินกับครูแล้วที่งาน
เออ
เพื่อนเพื่อนนั่นครูเพลแล้วเวลานะ
เออ เออ กาอะไรวะกากานี่เนาะ
กะ
กะสารกะ
เออกา
กะรอ
สาร
ซาร่ากา
กะรอ
มั่งกะสารกะติดอยู่ว่างานปาก
นี่เออ เออ กานี่วะอะไรวะเพื่อนมาม่าเลยวะ เออแต่ว่าแต่ว่าไม่จริงใจอย่างอย่างเพื่อนมาม่านี่ว่าไม่ได้ของเก๋ไม่รู้
เอ้ยมาเป็นเพื่อนดีวะ
เก๋เลย เออเก๋แรกเลยว่ะ โอ้หมดสุดยอดกันเนี่ย
มันน่ะอยู่มาอยู่ไปเรื่อยๆ
เออแกดีแล้ว
มาน้องนี่จะจับพ่อมักค่ายอะไรวันนี้ใช่ปะ
เออ
ทำไปเรื่อยแล้วแก
เออ นี่คือบรรยากาศ
เออนี่ทางนี้ก็สวยด้วยนะ
สะพานเคียน
เออนี่ก็สวย
เราดูภูเขาโน่นด้วยเนาะพอมันเห็นภูเขาน่าจะสวยนะ
สะพานเคียนเออ
ใช่
ภูเขา
เก็บภาพบรรยากาศตำบลควนโดนตำบลสะพานเคียน
อืม
แล้วก็เพื่อนๆพี่น้อง Facebook ก็ไปแวะได้ สันชัย Channel อยู่ในอะไรอยู่ใน อยู่ใน YouTube สันชัย Channel
คนตามเยอะ
ทนายคนหล่อนะ
เออ
ทนายคนหล่อ
คิดจากว่า
เออ
มีที่ไหลไปดิ
มีคนตามอยู่สามคน
เออ มีคนตามอยู่สามคน สันชัย Channel
เราไปเคยกดไลค์หละแล้วกันนะ
มีกดไลค์
เป็นเคยเจียหละแล้ว
แล้ว
ไม่ประเด็นกันมากที่ว่าไว้ในไว้ใน YouTube มัน
นี่ปลาทุกจัน
ตัวแก้เราว่ามันได้
นี่
ใช่
ใช
เล่
นั่น
แต่
่
คนโดน
นั่นนั่น
ถ้าเราไว้ในเฟซบางทีบางทีเราในกล้องให้หมดภาพให้หมด
ใช่
เออ
เออ
ว่ามา
YouTube ไม่ให้ละเนาะ
YouTube ไม่ให้
จ่ายจ่ายจ่ายไม่สร้างเลยดีเลยกันคนเล่มาได้เบี้ยมาก
เอาเกเลย
ใช่
ทำเรื่องให้คนได้เล่น
เอ
ทำยังไงเราจะ
มาก
อ
ให้
นั่นเลยพยายามทำเรื่องให้คน
เออ
ได้
ดู
เออ
เงิน
เยอะๆนั่นแหละทำเลย
ก็บอกทำเทนได้แต่ว่าเราไม่ เออทำเล่น
เดี๋ยวพวกนี้น้องกันเดี๋ยวมันแจกเบี้ยแรงแจกแต่เบี้ย
ๆเจ้าของอันนั้นแหละเจ้าของ YouTube มัน
น้องสัน นี่น้องสันทำไอ้นะน้องสันทำเรื่องคดีนะ
เออทำก็ดีเนาะเออ
คนโจเออเอาที่เรารู้นะเรื่องเราอย่าไปยุ่ง
เออ
ไปทำคดีนี้นี่นี่แล้วคนจะถอบคนจะถอบ
เออ เอ
ใช่
เลว
อ
ก็จะตาม
แล้วเราบอก เวลานั้นเนี่ยให้ลงว่า
อืม
สั้นๆนั้นว่าเราไปทำคดีเรื่องอะไรบางทีเหมือนกับที่
เอ
เออ
เขาอุ้ยพอดีจะทำเรื่องนี้พอดีอย่างเงี้ย
อ อาใช่
เอ่
เหมือนเหมือนมัน
ใช่
อ
เหมือนเหมือนเมื่อวานเราไปยะลาน่ะ
ใช่
จริงๆเราต้องเขียนเขาเขียน
เออ
ทำทำทำเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
ใช่คนชอบล่ะคนก็ไม่รู้ล่ะเนาะ
เออ
ใช่
นี่เหมือนกับหมอนั่นแหละ
เดี๋ยวบนหม้อแล้วจ้ะ
ตัวเองไปทำอะไรนี่ไปรักษาคนไข้ไปผ่าตัดคนไข้แล้วมาเล่าเรื่องนะคนชอบดูเขาก็ไม่รู้ล่ะเนาะ
ตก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  ตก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  นั่นเลยหม้อนั้นทำทำเรื่องนั้นเลยความดันนั่น
อื
เขาเร่งความดันรอแรงดีมั้ง
มเออเออเออ
นั่น
ว่าความดันทำเรื่อง
หลายหลายคนแล้วบางทีหมอมาทำยูทูบมาเลวยูทูบเบอร์มาเลวได้
อันนั้น อืม
ได้เงิน
เบี้ย
มีคนแรงดีแล้วแรงแรงเข้าใจง่าย
ได้เงิน เดือนละสามสี่หมื่น
อืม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 แล้วไอ้นั้นแหละ
นี่รถไฟตกหลุม
ฮะ
ตอนดุนส่งกันรถเกิดรถลายไม่รู้
เกิดไง
อืม
ไอ้พวกที่นั่นเขา
เอาไปซื้อแล้วกัน
อันนี้นี่ตอนนี้เอาเอาปัญญอยอันนี้
ได้เป็นเดือนเดือนละเป็นหลายแสนเลย
สาวาได้เอาไป
ใช่แล้ว
อื
ถามไปแต่เรียกเรื่อยๆไม่ต้อง
เล่นน้องบีมนั้น
อืม
สามสิบล้าน
อืม
น้องบีมเรื่องเด็กๆนั้น
อืมอืม
เด็กเล่กันจะว่าเรียกว่านานิดแต่ไม่ทำละตัวเองนั้นเรื่องคอมเก่งอยู่แล้วใช่ไหม
อืม อืมอืม
ก็ทำเกี่ยวกับลูกในลูกก็หน้าตาดีล่ะ
เออใช่
ก็ทำใจทำไม่ได้ไปขายเสื้อไปขายแนวไก่
อืม
เดี๋ยวนี้เขาทำไอ้ตรงนี้แล้วคิด
เออ
ใช่
คนตามเยอะๆยิ่งได้เงิน
นั่นแหละ
เอา
เด็กเขาชอบดู
สัมสัมผัสคนขับรถนิด สัมภาษณ์เออหลานบ่าวสุดเลิฟ
<laughs>
มันเป็นเป็นเรื่องมั้งมาวันนี้มันเป็นมั้ง
อ่ามาใจครับ
ฮะ อันดามายินช่วยยินนึง
เล่นกรุงเทพเลยเดี๋ยวเล่นทีเล่น
เออ อะไรกูเทปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยว
เขาลงยูทูบ
ตอนนี้อ่ะ
แล้วก็
เออ
โอ้
อ่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ไปไม่ได้
ฮะ
ตอนนี้ไป
ไปได้
ตันเนอะ
ออกส่วนเดชเดี๋ยวไปแล้วนะ
อันน่ะ อ๋อ
อ๋อตันอ่า
อ๋อ
ออกตอนนี้
นี่กูโบนั่นกูโบอัสสลามุอะลัยกุม
เออกูบอก
อันนี้
มาเลยก็
ทำอะไรขึ้น อันนี้ตอนนี้มีโชเฟอร์ วี ไอพีขับ
เออเออวีพี
ขับ
อ่า กับบริการ
อ่า
บริการเต็มที่
เอ่อ เอ่อกับบริการ
ลุงลุงป้าป้า
เอ่อ ลุงลุงป้าป้า หม่อมหม่อมป้าหม่อม หม่อมป้าแล้วก็หม่อมลุงทั้งหลาย เออ
พาทัวร์พาทัวร์คนดู
แล้วเออพาทัวร์พาทัวร์
ตัว
อ่าเอา
อำเภอควนโดน
อ่าลานบาพุทธพูดบ้างหรอเป็นไงบ้าง
ก็ วันนี้ก็พาไปทัวร์
เอา อ่า
อำเภอควนโดน
เออ
ให้หมดเลย
เออ
อยากแวะตรงไหนก็
ได้
บอกได้
เออ
บริการเต็มที่ครับผม
เออ เออนี่สุดยอดแบบนี้อะไร
โอเค เยี่ยมมากเก่งมากขอบใจ
เออ ขอบใจเก่งมากขอบใจ เออ เออเยี่ยมมากเก่งมากขอบใจเออ เออ เออ
อ๋อนี่สะพานลาวคลองลาว
เยี่ยมเยี่ยมนี่สะพานเรามันข้ามคลองกันเนี่ย ข้ามคลองไหม
คลอง
ข้ามคลองเนาะ
โตนั่น
เอาดูดูมันมันข้ามคลอง มีคลองไหมโอ้มีนี่
เดี๋ยวไปก็เยี่ยมยือยอยอยู่เนาะ
คลองเขาคลองนี้เขาเรียกว่าคลองบำบังต้นสายมัน
เออ
อืม
มาจากควนกาหลง
เออ
มันก็มาเรื่อยๆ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 แล้วก็พอมาถึงดุสนนั้น
เออ เออ
ก็จะเป็นที่ผลิตน้ำประปา
อืมอืม
ผลิตเป็นแหล่งน้ำดิบอะแหล่งน้ำดิบในการผลิตประปาที่ใช้ในจังหวัดสตูลทั้งหมด
อืม อืมอืม
และแล้วก็จะผ่านมาถึงตรงจุดที่เรามาเมื่อกี้ค่ะ
อืมอืม
เขาเรียกควนโดนแล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆถึงฉลุงแล้วก็ไปทะลุที่อำเภอเมืองลงทะเลที่โน่น
อืมอืม อ๋อ
เส้นคลองตัวนี้จะเป็นเส้นที่สำคัญ มาก
อืมอืม
ในการใช้บริโภคและก็อุปโภคของชาวจังหวัดสืตูล
อ ม อ
เขาเลยต้อืงดูแลให้อย่าให้มันสกปรกเมื่อืก่อนเมื่อเมื่อก่อนนู้นอดีตชาติคนเนี่ยจะถ่ายลงในคลองเนี้ย
ม อ ม อืม
อึลงในคลองพูดง่ายๆ
เออขี้นะ
<laughs> แล้วก็พอเราเมื่อก่อนเราเล่นน้ำเล่นเล่นแล้วรู้ก็เอ้าลอยมาแล้วก้อนทอง
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
โผล่มา เออ
เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเขาไม่ให้อึลงในไม่ให้อึลงในคลองเพราะเป็นแหล่งน้ำดิบ
เออก็ไม่เนาะเออ อ๋อ
ในการผลิตน้ำประปา
เออดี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 
แต่คนเดี๋ยวนี้ แล้วก็ก็คนก็ดูแลช่วยกันนะเนาะถือว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นหมดเลยแล้วคลองนี้ก็จะแยกออก
อืม อื ม
เป็นลำห้วยเล็กๆที่จะไปใช้ในการเกษตรเขาเรียกว่าคลองชลประทานเล็กๆเป็นฝายเป็นเหมืองเหมืองไส้ไก่
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
เลี้ยงตำบล คลองไอ้ตำบลตำบล ควนโดนแล้วก็
อืม
อำเภอควนโดนแล้วก็อำเภอเมืองทะลุไปออกทะเลที่
นี่ออกคนดินแดงเลยเพราะว่า
ที่สตูลเหมือนกัน
อืม
นี่ก็คนดินแดงนะนี่
อืม
เออ
นะนะ
ครับ
เพราะว่ามารู้ว่ามาทำเรื่องนี้
เราผิดเราผิดเลย
เอาเป็นเลย
<laughs> พอมาทำเรื่องอนุรักษ์ลำคลอง
เดี๋ยววันจ้อยใช่ไหม
อารมณ์โลกใช่ไหม
วันจ้อยเต็มไหมเนาะ
อนุรักษ์ลำคลองน้ำทะเลไอ้น้ำผลิต
อ๋อ เออ
มาเลยไปโดนมันมีเวลา
น้ำประปานี่แหละ
เอาสู่วดา
ด้วย
เออพูดความรู้สึกหน่อยว่ามาครั้งนี้เป็นไงบ้างเอาแมทออกก่อน
เอาไหมเหรอ
เออเอาก่อนเลย ชูหน้าคุยเออเป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเที่ยวคอนโดนบ้านคุณสัญชัย ก็
ไม่ได้มากี่ปีแล้ว
บรรยากาศดี ไม่ได้มาสิบปีแล้วค่ะ
เออ เออ
<laughs> มาล่าสุดก็คือตอนที่ เอ่อ ปีน้ำท่วม
เออ
ก็มาพักอยู่เดือนหนึ่ง
เออ
อันนี้ก็กลับมาอีกนะคะ ก็
เออ
อุดมสมบูรณ์ค่ะ ธรรมชาติ
เออ
สวยงามมากค่ะ จังหวัดสตูลเป็นอะไรที่
เออ
เอ่อ จังหวัดที่น่าเที่ยวค่ะ
เออ
ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่สัญชัยชาแนลได้นะคะ
เออ มาเรามาเจอพี่สาว วันลาวามาหลานหลานเลยเป็นไงบ้างความความรู้สึก
ก็ดีใจค่ะ ไม่ได้เจอนานก็
เออคิดถึงไหม
ญาติพี่น้องจะ คือต้องมาเรื่อยๆนะคะ
เออ เออ
ต้องมาเยี่ยมบ่อย
แล้วพี่สาวยังยังสวยเหมือนเดิมไหม
ๆ สวยเหมือนเดิมค่ะ
เออน่ายืนแล้ว
คนดี <laughs> สุขภาพดีสวยเหมือนเดิม อ่า
เออ
ก็ดีใจค่ะ วันนี้ที่ได้มานะคะ
เออ
อืม
แล้วไม่ได้เจอหลานบ่าวตั้งนานนี่ดีใจไหมหลานบ่าวบริการให้เนี่ย
สุดยอด
ฮะ
น่ารักมากค่ะ
น่ารักมากไหมเออ
อืม <laughs>
แล้วหลานบ่าวจะมีเมียนี่ดีไหมดี ยินดีด้วยไหม
<laughs>
ฮะ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยโอเค เอาจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เอาว่ามามีอะไรจะสรุปเพิ่มเติมไหม
อ่าอีกนิดนึงก็ดีใจที่น้องบ่าวกับน้องสะใภ้มาเยี่ยมก็อยากให้หลานๆมาด้วยมากันบ่อยๆ
อ่า อ่าอ่า
มากันปีหลายๆหนมีโอกาสก็ให้มานะคะเพราะว่าคนเราข้างหน้าก็ไม่รู้จะอยู่ไปกิน
อ่า อ่าอ่า
เมื่อไหร่แล้วเนาะให้มาให้พบกันก่อนที่เราจะบายบาย <laughs>
เออ เออ ไอเจอ เออไอเจอกัน ไอเจอกันบ่อยๆก็ยินดีเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละได้
ไปอยู่ในเลย
อย่างน้อยเกิดความ
ได้
สนิทชิดเชื้อมากขึ้นมากขึ้น
เดินในที่เดินเยอะนะ
นั่นแหละจะได้
เออ
แล้วก็เราจะได้ชีวิตของเราจะได้มีความ
แต่ทางด้านนั้น แต่ทางนั้นนั่นนั้น
สิริมงคลแล้วเราจะให้
อืม
แก๊งน้อง
ริสกีแล้วมัดเนี่ยมัดบารักัตแก่เราแล้วก็ครอบครัวของเราด้วยถ้าเราปฏิบัติตามแล้วก็หมู่บ้านของคนโดนเนี่ยค่ะมันเป็นหมู่บ้านที่ปลอด
อืม อืม
อบายมุข
โอ้
ไม่มีเหล้าร้านเหล้าไม่มี
เออใช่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 
ไม่มีเหล้าไม่มีเหล้าเขาจะไม่กิน
ใช่ใช่ใช่
ใครที่ว่านั่งกินเหล้าจ้งครึ่มนี่ไม่มี
ใช่ใช่
ถูกสังคมรังเกียจมาตรการทางสังคมเขาเข้มแข็งตรงนี้
เออ เออ โอ
ใช่เป็นเมืองศาสนา
้ เออ
อ่านั่นแหละน่าสนใจมาเที่ยวกันนะคะ
เออครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆด้วยนะ
มา
เยี่ยมครับตบมือครับ จบคลิปก่อนแค่นี้นะครับ แล้วยังไงติดตามคลิปเอ่อจาก
มันไปดูฝั่งนู้นฝั่งนี้
ดีๆจาก สันชัย Channel ด้วยนะครับทาง YouTube นะครับสวัสดีครับทุกคนครับ